นี่เลยก็ถือว่าลงทุนสร้างความสุขให้ตัวเองค่ะ ก็ควักเงินล้านเลยนะคะ ไปทำศัลยกรรมใบหน้าที่เกาหลี ผู้กำกับชื่อดังอย่างพชร์ อานนท์ค่ะ ก็อยากจะดูเด็กลงนะ แต่ไม่วายก็มีคนมาค่อนแคะดราม่านะคะบูลลี่บอกว่าโอ้ศัลยกรรมครั้งนี้เนี่ยนะ ยังไงยังไงอยู่นะคะ ซึ่งเจ้าตัวไม่ทนบอกว่าด่ามาก็ด่ากลับไม่โกง และไม่ฟ้องเพราะเชื่อว่า คงจะไม่มีเงินจ่ายอย่างแน่นอนนะคะ จากนี้ก็รอหน้าหายบวมแล้วเดี๋ยวจะไปทำคอต่อ ส่วนเรื่องคดีความเงียบๆไปแล้ว ให้ทนายเจมส์เป็นคนจัดการแทนค่ะ
ส่วนใหญ่ทำศัลยกรรมเนี่ยมันต้องประมาณ 3-4 เดือน ตอนนี้ตามันก็เริ่มเขาเรียกลดแล้วไม่ค่อยบวมเท่าไหร่แล้วแต่จมูกยังบวมอยู่รอบนี้ก็ทำครึ่งหน้าบนครับ เดี๋ยวพอกันยาก็ทำครึ่งหน้าล่างทำคอ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งดูคอคอมันเหี่ยวอยู่เพราะว่าเราเคยอ้วนแล้วพอมาผอมปุ๊บมันก็เลยย่น เพราะฉะนั้นอย่ามาว่าเรื่องคอหมอเขานัดตั้งนานแล้วเพราะว่าเขากลัวเราไม่ไหวไงถ้าทำพร้อมกันหมดเลยเราก็ตายคือตอนทำอ่ะไม่เป็นไรเราแต่ตอนหายอ่ะมันก็จะไม่ไหวมันก็จะเจ็บ เราก็รอทำทีละครึ่งหน้าอะไรนี่ไปศัลยกรรมมาเอากูศัลยกรรมจริงๆก็โอเคนะเราก็เด็กลงแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนั้นนะแบบที่แบบไปทำไม่ใช่แบบอยากเป็นกงยูนะคือจมูกกงยูเขาสวยไง เราก็เอาจมูกแบบนี้แต่พอทำแล้ว หน้าเราไม่ดีเท่าเขาไง <laughs> เราก็ได้กรงขังไปเฝ้าบ้านไปเป็นเดือนรอบนี้ก็เกือบล้านนะครับครับผมแต่นี้ยังไม่รวมช่วงล่างสตัฟที่มันไม่ได้มาปล่อยให้ใครมาด่าง่ายๆอยู่แล้วกลุ่มก็ระวังตัวละกันคดีไม่รู้คดีมัน อะไรก็ไม่รู้พี่ก็งงๆว่าเราทำดี บอกให้คนอื่นๆระวังตัวก็โดนฟ้องเราก็งงว่ามันคืออะไร แต่มันถ้าหลักฐานเขาไม่ดีเราก็ มันเราไม่ได้ว่าเขานี่ แต่เราก็ไม่ได้เป็นคนโพสต์ด้วยเพราะไปดูในโซเชียลพี่ไม่มีการโพสต์อะไรเกิดขึ้นเพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิด แต่กลัวหน้าออกมาไม่ดีนี่แหละเพราะว่า
แต่เราก็ให้ความร่วมมือเนาะถ้าอยากได้อะไร
ให้ความร่วมมือแต่ตอนนี้เขาขอดูหน้าเราไม่ให้เพราะว่ามันบวมมาก
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ